กันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทย กับครูปูปภาวรินทร์ ละโคตรนะคะ วันนี้ครูจะเอาอะไรมาฝากนั้น เราไปดูต่อกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่เราดูวิดีโอไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ ประโยคกัน วันนี้ครูจะพามารู้จักการจำแนกส่วนของประโยคกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูต่อกันเลยค่ะ ค่ะประโยคนะคะที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือประโยคแบบเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ2ส่วนนั้นมีแบบไหนบ้างคะนักเรียนใครทราบกับครูไหมเอ่ย ใครทราบเราไปดูกันซิว่าตรงกับที่เรารู้กันหรือไม่ ค่ะประเภทที่1นะคะ คือประโยคแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยาซึ่งบางประโยคอาจจะมีบทขยาย ของแต่ละส่วนรวมกันอยู่ด้วยเรามาดูตัวอย่างนะคะมันจะมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ประธานก็คืออะไรคะคือพวกคำนามสรรพนามนั่นเองนะคะ ภาค แสดงก็คือกริยาคือการกระทำนั่นเองค่ะเราจะมีแค่2ส่วนคือประธานแล้วก็มีขยายประธานกริยาแล้วก็มีขยายกริยาเช่นคำว่าฝนตก ฝนก็คือ ประธานนะคะแล้วก็ตกก็คือคำกริยาฝนตกหนักมากนะคะฝน งั้นหมายถึงประธานตกมากคืออะไรคะตกคือคำกริยา หนักมากคือขยายกริยานั่นเองนะคะนักเรียนลองดูนะคะในเรื่องของตัวอย่างที่ครูให้นะคะ ค่ะนักเรียนมาดูประโยคที่มี3ส่วนนะคะคือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมซึ่งบางประโยคอาจจะมีบทขยาย ของแต่ละส่วนอยู่รวมกันเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ภาคประธานแล้วก็จะมีภาคแสดงเหมือนเคยนะคะภาคประธานก็คือพวกคำนามคำสรรพนามนั่นเองนะคะมาดู นะคะว่ากรรมนั้นคืออะไร นะคะ เรามาดูตัวอย่างอันที่3กันคือฉันกินขนมนะคะฉันคืออะไรคะภาคประธานนะคะภาคแสดงคือ คำว่ากินนั่นคือคำกริยานั่นเองเรามาดูกรรมนะคะก็คือคำว่าขนมนะคะ ต่อมาเรามาดู น้องของฉันกินอย่างอร็ดอร่อย ขนมครกหวานนะคะ มาดูน้องคือน้องของฉันคือภาคประธานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อมามาดูนะคะ ภาคแสดงมีคำว่ากิน กินคือภาคของกริยาอยู่แล้ว อย่างอร็ดอร่อย นั่นก็คือขยายกริยาของคำว่ากินนั่นเอง ส่วนกรรมมาดูค่ะ กรรมนั่นก็คือคำว่าขนม ขนมนั้นก็จะเป็นส่วนของกรรมอยู่แล้ว เรามาดูส่วนขยายของกรรมคือคำว่าหวานนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องของประโยค3ส่วนกันแล้ว ข้อสังเกตนักเรียนอย่าลืมที่ครูให้ดูนะคะ ข้อสังเกตประโยค3ส่วนที่มีบทขยายกริยาคือบทขยายกริยาจะอยู่ท้ายประโยคนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ